อ่อนๆ อยู่เนาะ เสียงรถสาวลินดาบ่นี่ <laughs> แต่เก่าสวนเพิ่นนี่ โอ้ ออกคักออกแน่สาวลินดา
ออกคนละช่วงเนาะ โอ้ย งามคัก
เนาะ เอ้ย แม่ พี่น้อง ฟ้าวหลาย นี่เบิ่ง
หยังน่ะ
ฟ้าวหลายหลาย ฟ้าวนำเห็ดหลาย ใส่เกิบคนละข้างดีล่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรรณภาพาลุยจ้า มื้อนี้พาไปเก็บเห็ดสวนยางจ้าพี่น้อง เห็ดปวกสวนยางออกเป็นหมู่จ้ะ มื้อนี้ได้สองหมู่ค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ดูนี่ ได้แกงใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกอ่อนๆ ค่ะ ได้สองหมู่จ้ะพี่น้อง จังใดกะ ไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะ อยู่ไสเห็ด จอดได้บ่ล่ะนี่ เอาอีหลาลง บ่เป็นหยัง ไป ป้าวันพาน้องมาเก็บเห็ด สาวนี้เอิ้นมาเบิ่งเห็ดปวกก็เลยพาลูกพาหลานมาเก็บจ้ะ ใส่ ใส่นี้ กำลังออก
เหี่ยแตกหมดแล้วโลดเนี่ย
ป้าด พี่น้องคืองามแท้ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย พี่น้องเบิ่งงามๆ เลย เอาอีหลาถือกระต่าให้ป้าวัน
การถ้าดอกสีเหลืองให้งามกว่านี้
อ่ะ ถือกระต่าให้ป้าวัน ป้าวันถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อนลูก เออ อีหลาถือกระต่า
ใส่มีดก็บ่เอามา
มีดอยู่ในกระต่า ในกระต่าพุ่น ฟ้าวหลายหลาย ฟ้าวนำเห็ดหลาย ใส่เกิบคนละข้างดีล่ะ ป้าวัน ป้าวันขอโทษ
ใส่ซ้ำหนึ่งบ่เห็นเลย มันดำดำ เก็บแม่
เอ้ย มึงเนี่ย
เก็บแม่ น้ำตาล
เฮาบ่เอาตีนเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันไอ้นี่ ตัดครึ่งเลย เฮาจังบ่ได้ไปขูดตีนอีกจ้ะ
กลางเบิ่งนี่กัน
เห็นเป็นเสื้อเนาะ
ก็แต่งได้จังซี่เนาะมัน
แต่งได้บาน
ฟ้าวหลายพี่น้องเอ้ย ตะลี่ตนอันหลาน
<laughs>
หลานก็ได้ อีหลานคือใส่เกิบมาจั่งซั้น ประวันบ่เบิ่งบ่ลูก
มื้ออื่นนี่บานนี่
ประวันขอโทษ
มามา
จ้า ประวันขอโทษลูก
โอ้ย คลอนเคเลนออกไปเนี่ย บ่เห็น
โอ้ย งามงามงาม
ค่อยปาดตีน
อ่ะ งามงามจ้ะพี่น้อง
จังซี่ละกัน ยามมื้อคืนมันสิได้ไป
เนี่ย เบิ่ง ไทยเอาตีนมันเบิ่งเลย
น้องยุงกัดไหม
นี่ไงเหรอลูก
ไหนเห็ดอะลูก
เดี๋ยวหัว เดี๋ยววังเกิบในนี้ มีเดี๋ยววังเกิบมัน <laughs> ลูกเหยียบเห็ด <laughs> เหยียบเห็ด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ดูรองเท้าสิ
เอาเข้ามาน้ำจ้า เพิ่นพามาเล่นในสวนเนาะ เก็บยางไปกับพ่อเห็ดไปน้ำจ้า เห็ดปวกออกแล้วค่ะ อู้ย งามๆ
อ้อมในหมู่นึงแสดงว่าแสงนี้
ใส่อีกเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บน้ำยางมันสิบ่ได้ เดี๋ยวทางหนึ่ง
จ้ะ งามค่ะพี่น้อง โอ้ย <laughs> บังเกือบหลานข่อยนะพี่น้อง โอ้ย <laughs> ขออนุญาตแพนเบิ่งหน้าก่อนเด้อพี่น้อง อีหล่า <laughs> หมาน้อยเอ้ย
อันนี้นี่
มาม่าเก็บเห็ดอยู่ค่ะ อุ้ย งามค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกจ้ะ คันบ่เอามื้อนี้นี่บานเดียวกันเนาะ เก็บเห็ดค่ะ ค่ะ พี่น้องงามคัก เอาข้างนี้ก่อนเนาะ นี่ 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 มันกำลังขึ้นใหม่ๆ อะไร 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 มาม่าอยู่นี่แหละ ดอกน้อยเพิ่นเนาะ โอ้ พี่น้องหมู่หนึ่ง พี่อยู่พี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาขยับกล้องมาก่อน บ่มีไผถ่ายให้จ้ะมื้อนี้ ไปเลยอยู่ เออ เรียกแม่การไปอยู่กับน้องเลย ไม่ต้องเดินละค่ะ น้องงอแงค่ะ หมามาอยู่นี่ <laughs> พี่น้องงามคัก มีแต่จีมันเลยเนาะ ไอ้จีมันกำลังมุดขึ้นดำๆเลยค่ะ เห็นดำๆไปเลย อ่ะ พี่น้อง อุ้ย หัวหลุดหัวหล่อน อู้ งาม ดอกพอดีพอดีเลยจ้าพี่น้อง แกงหวานๆเนาะ โอ้ย หมู่นี่เคลียร์ใบไม้ออกจ้ะ เคลียร์ใบยางออกมันแตกค่ะ เคลียร์ใบตองออกมุ่น ใบมันแตก โอ้ย งามสะออนเด้ ขาขาวๆ ยาวอาดลาดเลย ซุปกะแซ่บ ก้อยกะแซ่บเนาะ ก้อยเห็ด ก้อยเห็ดปวก หรือคล้ายๆกันกับซุปน่ะ สวย พี่น้องเบิ่งมันเป็นคุยุขึ้นจังซี่เบิ่งแหน่ เป็นใบไม้คุยุขึ้น คันขี่รถไกลคือบ่เห็นเลยจ้ะ
บ่เห็นเลยจ้า
บ่เห็นเลยคันบ่เปิด
คันก็ว่าฉันเอาเปิด
อันนี้ ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ พี่น้องงามคัก
แม่นเบิดเด้นี่
แม่นเบิดเลยบ่นั่น
นี่ๆๆ
เอ้ย มันเป็นจีอยู่
จีดำๆอยู่นี่
จีดำๆอยู่จ้ะ
บ่แม่น บ่แม่น พี่ ทางพี่มาพี่อีก
ไม่เมบไทยบ้า <laughs> ขอบคุณอันน้องนี้พาลุยแล้วจ้ะ อุ้ย เอิ้นแม่มาตัดซอยจ้ะ บ่มีคนถ่ายให้จ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงามๆ นี่ยายสีคือเฮ็ดงามแท้วะ <laughs> บ่หันพาหลานมาอวนอัวจักหน่อยจ้ะพี่น้อง
เสียนเนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ หลานบ่ นี่เทิงแม่เพิ่นก็อยากอัน โอ้ งาม แม่เพิ่นก็อยากมาเบิ่งเห็ดนำ ก็เลยเอามาจ้ะ ฟ้าวนำเห็ดหลาย <laughs> แม่ ฟ้าวนำเห็ดหลาย นับตังค์กัน ใส่เกิบบ่ถึงทาง <laughs> ใส่เกิบคนละข้าง <laughs> อยากหัว โอ้ย แต่อยากหัวคักแหม เฮ็ดอันใดก็ได้ โอ้ งามคักค่ะ
เห็ดอิหยังซะมาออกกันงามคัก
เนาะ
โอ้ย มีแต่ดอกงามๆเลย
แม่หยุดแล้วกัน
พุ่นพุ่นพุ่น
ไปจ้า
เปิดไปตอง
สาวนิดก็มาแล้วจ้า พาม่วนๆเด้อมื้อนี้ สาวนิดบ่าวรถ อันนี้บ่าวรถค่ะ อีสานพาลุยค่ะ <laughs> เอิ้นมาเก็บนำกันม่วนๆจ้ะ เห็ดกำลังสิออกงามๆเลยอะ อุ้ย จะอ่อนว่าขาขาวค่ะ เหยียบเนาะ เอาลงมัน อ่อนๆอยู่เนาะ เสียงรถสาวลินดาบ่นี่ <laughs> แต่เก่าสวนเพิ่นนี่ โอ้ ออกคักออกแน่สาวลินดา
ออกคนละช่วงเนาะ โอ้ย งามคัก
เนาะ เอ้ย แม่ เอาเก็บเลยแม่ งามๆ เนาะ โอ้ย ขาขาวยาวอัดหลาดพี่น้อง
ขาบักใหญ่นะ
หวานหวานในขามันแม่
นะ โอ้โอ้โอ้ย อันใหม่
อันนี้ออกอยู่ในป่า อยู่ในป่าไผ่ แม่ แมงบงอยู่ทั้งลุ่มแม่
แมงบงอยู่ไสล่ะ
แมงบงทั้งลุ่มดอกเพิ่น
บ่แม่น แมงอันดอกอันนี้
ตะขาบ เลย ต่อเนื่องเลยค่ะ จักดอกเลยนี่ สองดอก
เอิ้ด เห็ดอิหยังมาขาใหญ่แท้
แม่หนูเกือบเหยียบดอกนี่
ใส่
งามเนาะ โอ้ย แม่นี่ดอกนึง นี่แหละหนูเกือบเหยียบ
โอ้ย งาม
โอ้ย สวยสวยสวย ปวกสองหมู่เนาะจ้า มันกำลังจะเริ่มออกจ้ะ ยังบ่ทันได้หลายหมู่ปานใด ค่ะ สำหรับมื้อนี้กับผลงานอย่างที่เห็นเนาะจ้าเนาะ สวยๆ ค่ะ ดอกอ่อนๆ จ้ะ มื้อนี้วรรณภาพาลุยกะสิขอโตไปล้างเห็ดจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง วรรณภากะมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ